สวัสดีเพื่อนๆ Facebook ทุกคนนะครับผมวันนี้ ผมเอ็ดดี้และ พี่เอกนะครับ จะพา ทุกคนมา หาปูหาหอยนะครับ ในช่วง สายๆนะครับ บนเกาะสมุยนะครับผม หรือเขาเรียกว่าเกาะมัดหลังนะครับ ดูวิวบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ รอบ ชายหาดนะครับ ตอนนี้พี่เอกกำลัง หาตามปะการังนะครับ พี่เอกบอกมันหายากนิดหนึ่งนะครับ แต่น้ำ ที่สมุยนี่ใสมากนะครับ ไม่มีขยะไม่มีอะไรเลยครับ ต่างจากชลบุรีบางแสนนะครับ
รู้สึกว่าจะเจอตัวแล้วครับ
นะฮะ ต้องให้พี่เอก โชว์หนะครับ
ยังไม่ได้ครับ โชว์ไม่ได้ครับ ออกยากมากเลย
มันคืออะไรครับพี่เอก มันคือปลาหรือปูครับ
ปูครับ ออกไงวะเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงนะครับ
ดูครับพี่เอกทำได้หรือไม่นะครับ ดูความที่เป็น ชาวสมุยมาก่อนนะครับ อยู่เกาะสมุยมา 25 ปีนะครับพี่เอก
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
<laughs> ผมก็ว่านะครับ ตอนนี้พี่เอกกำลังโดนเล่นงานนะครับผม <laughs> หรือว่าพี่เอกโชว์นะครับ มันคือปูอะไรครับเนี่ย ปูลมหรือปูม้าครับ
มันคือปูหินแต่รสชาติอร่อยมากนะครับ
นะครับพี่เอก
โอ้โห ดู สิบเลย
ถุงมือก็มีอยู่ที่พี่สาวนะครับ พี่เอกใช้มือเปล่าๆนะครับจับ
เอาไป
<laughs> ตายละ
ใส่เป๋าเกงไว้ก่อนนะครับ
ฮะ
เป็นยัง ไปแล้วครับ
มันหนีบหนังน้อยเฮาเนี่ย นะครับดูครับ ไม่เสียแรงครับ ที่เป็นชาวสมุยมา 25 ปีนะครับ
ระวังมันหล่นออกนะ
ดูฝั่งทางพี่สาวครับนู่นครับแทบจะไม่เห็นนะครับผม มุ่งมั่นหาหอยลายนะครับ ผัดเย็นนี้นะครับ กับแก้มอย่างดีนะครับ ชั้นเลิศนะครับ ผัดหอยลายสดๆนะครับ เดี๋ยวก็จะหาปูไปด้วย อุปกรณ์ใส่ปูอะไรก็ไม่ได้เอามานะครับ อยู่ที่พี่สาวหมดนะครับ
ถุงมือก็มีแล้วนะ
เทคบอกการหาปู ต้องหงายมือนะครับ ไม่เหมือนทางภาคเหนือนะครับ ที่เราจะคว่ำ มือของเราแล้วก็จับนะครับ แต่ถ้าเป็นหาปูในทะเลนี่พี่เอกบอกให้หงายมือขึ้นนะครับ การหาแตกต่างกันนะครับ เมื่อวานผมลองดูครับ ผมคว่ำมือครับ ไม่ได้อะไรสักอย่าง ฟิลบรรยากาศนะครับ ในการ หา ปูหาปลาในทะเลกับ บ้านเรานะครับ ทางภาคเหนือครับ มันก็จะเป็นคนละ feel คนละแบบนะครับ สนุกเหมือนกันแต่ แตกต่างอยู่ที่ สภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ช่วยพี่เอกหาเลยนะครับ มัวแต่จับโทรศัพท์ถ่ายนะครับ เดี๋ยวไปถึง โขดหินตรงนั้นครับ เราค่อยวางโทรศัพท์แล้วช่วยพี่เอกหานะครับ แต่คงจะไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับ เดี๋ยวให้พี่เอก sample ไปก่อน เพกจับปลาไหลไฟฟ้าให้ดูหน่อยนะครับ อุ๊ย เนี่ยเท่าเนี่ยหล่นเขาเนี่ยปูอะ
ฮะ
หล่นเขาเนี่ยแต่หล่นเขาเนี่ย ซุปเลยตรงนี้ ตรงเนี้ย เวยเนอะ เป็นปูอย่างวะปูลมก็ เวยยังเวยอะ ผมเห็นปูวิ่งเข้าตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม
แดดร้อนไหม
แดดเริ่มจะร้อนๆนะครับผมตอนนี้ ตัดเสียงเป็นภาคเสียงภาคเหนือเอาดีกว่านะ ครับแดดมันจะฮ้อนๆหน่อยนะครับ มัน ควายๆหน่อยนะครับแดดมันจะเริ่มแห้งนะครับ หมูไทยดีกว่า เดี๋ยวมันจะนะเห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ ว่าจะอู้เหนือครับ นี่ งามนะ นี่ก็ ผมหันมาหล่นเขาเนี่ย
เอาละ
นะ มีแล้วก็
มันลึกเกินครับเอาไม่ได้ตัวนี้
นึกว่าโดนโคไป <laughs> นึกว่าโดนขีบ
เดี๋ยวมันต้องมี ดูจุดลักษณะที่มันอยู่เลย
พี่เอก ยังมีความหวังนะครับ พี่เอกบอกว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ถ้าแบบเก่งใจนี่คลิปนี้นี่จะภาคอีสานไปเห็นนะครับ แต่เบาดีกว่า อู้อีสานได้นะครับผม เขาไหนเนี่ยคลิปเนาะพี่เอกพาทัวร์ไอ้เนาะเท่าเนาะ น่าจะอัดตั้งแต่แรกเลยนะ คลิปนี้ พี่เอก จะพาเราไปแอวสุราษฎร์ธานีเอะ นะ ได้แล้วครับผมนี่ครับ นี่เป็นปูม้าครับผมดูนี่ครับนี่ ผมจะดูต้นนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มุดได้เลยว่าเป็นปูม้า
ใส่ก่อน
ได้แล้วครับ2ตัวแล้วครับเดี๋ยวนี้ เอาใส่ในกระเป๋าเตี้ยวผมนะครับ <laughs> ละ ถ้ามันกีบก็กีบขาผมนะครับผม วันนี้ตั้งใจนะครับถ้าได้ปูม้าไปก็อย่าเอาไปตำส้มนะครับผม ผมชอบกิน ส้มตำปูม้านะครับ เมื่อก่อนนี้ชอบกิน ตัดคำว่าปูออกไปนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่โลกมันเปลี่ยนไปแล้วครับผม <coughs> คิดถูกชีวิตเปลี่ยนนะครับ บรรยากาศดีครับนี่ ปุ้นครับพี่สาวสองคนอยู่ปุ้นครับ เขามาคอมเมนต์ในการหาหอยลายนะครับผม เปิ้นว่าคือกินแต่บ้านเฮามันบ่สดแต่แบบ ต้องมาหาคนเดียวนะครับผม มันจะได้ภูมิใจแล้วก็ลำครับ เกี่ยวมันในฝีมือพี่เอกนะครับผม พอแกมาอยู่เกาะสมุย25 ปีครับ ครับพอต้นมะพร้าวนะครับแกมาอยู่ต้นสูงหมอก ท่วมหัวมาได้นะครับพอประเดี๋ยวนะครับต้นสูง สูงขนาดนะครับ เปิ้นให้มาหาเจ้าอยู่นะเท่าเนาะพูดถึงเนาะ มาอันนี้มันขวายแล้วเปิ้นให้ นั่นเป็นโอกาสที่ดีของเขาละ นี่อย่างเนี้ยปะการังกับเท่าเนี่ย พออย่างนั้น บางเอกะติวเขาไปงมหัวแข้งมันอ่ะ แม่นอ่ะ บางเอนะ
ไปที่หนึ่งแล้ว เดี๋ยวนั่นเลยเนาะ
เออ
ไปถึงก้อนแล้วเนาะ
ครับเสียงปลาออกนะครับ เมื่อกี้ปลาปิ่งทะเลนะครับ2ตัวนะครับตัวจะใหญ่นะครับผม พี่เอกเปิ้ลบอกว่า ต้องมีถุงมือนะครับ ความจริงมันก็บอกครบแล้วครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาแอลสักเตือนนะครับสมุยนะครับ น้ำทะเลใสๆครับผม น่าเล่นมากครับ น่าเที่ยวครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผม ทริปนี้จะเป็นทริปก่อนกลับ บ้านเฮานะครับปิกเชียงใหม่นะครับผม นะ
มาแล้ว
ได้เห็นแล้วครับผมนี่ครับพี่เอกครับโชว์นะครับปูม้านะครับของโปรดผมเลยนะครับ นี่
โอ้ใครวะเฮ้ย
จับโอ้เจ้ามัน
ฮะ
เด้อมันมีไปเลย
เอาไว้ก่อนเนาะ ยังไงก็ว่ากันครับ
โอ้ปูไข่ด้วยนะครับปูม้าไข่ครับโอ้ย ก็กินปูม้าไข่สักเตือนเนอะ ไม่ได้โชว์ไข่สักคำนี่
ยังได้
ไข่ปูน้ำใจไข่เฮา <laughs> ได้โชว์ไข่เฮานี่ <laughs> กระเดียวลงตูนะครับ เดี๋ยวจะโดนนี่ครับ โอ้พี่เอกนี่สุดยอดครับผมสมหน้าที่มาอยู่ เกาะสมุยสัก5 ปีนะครับ
เนี่ยปูยังได้มึงให้โดนหนีบครับแม่นเลย
เซียนครับเซียน
ยืมหมวกกันมั้ย กลับหน่อยเว้ย
ครับ
มันต้องไม้หน่อยนะครับ
แม่นละ <laughs> มันบีบหัวครับ <laughs> ขนาดผมใส่ยังบีบครับบีบ
เดี๋ยวจะพาไปหาหอยขมทะเลนะครับ ต้องหาหลายๆอย่างรวมๆกันครับ
นะ
อันนี้เราลองมาหาปูกันก่อน
ได้แล้วครับ3ตัวครับปูม้า2ครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับหลายนาทีหน่อย เพราะแม่เกินชั่วโมงนะครับ ลอง กดเข้าไปพอนะครับบรรยากาศสมุยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ รอบๆชายหาดนะครับ จะมีคนหาปูหาหอยนะครับ ก็บรรยากาศของ เศรษฐกิจ ในตอนนี้นะครับมันก็จะ บางๆหน่อยครับผมเพราะว่า อย่างว่านะครับโควิดนะครับผมติดโควิดนะครับ แต่ก็สวยงามครับผม ถ้าปฏิโควิดนี่คงจะหันฝรั่งเขามานอนอาบแดดตามนี้นะครับนี่ ตามหิมนะครับ จะได้ไม่ได้ถ่ายเฮ้อ พี่น้องเขาพ่อนะครับผมนี่ครับนี่ปลานะครับ ปลาก็มีครับ แต่ตัวมันน้อยนะครับ จะต้องเลย
อย่านะครับ อันตรายนะครับ เก็บจำนี่ไม่ได้นะครับ
วิลามาเวลมาแล้วเพื่อน
ไป ไป ที่ต่อโอเคคุณอุ้มเลย คุณอุ้มละเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้ ไม่มีอะไรครับ
เป็นภาพลวงตามแล้วกัน ตายแล้วเว้ย ถึงว่าแล้วเมื่อกี้จะเข้าห้องน้ำท่านแล้วนะ บ้าน ละ
ท่าทางเล็กๆหน่อยนะครับได้ดี
ตอนนี้มันมีที่เข้ากันนี่
ดู น่าจะมีกัน
ฮั่น ปลา อดทนอดกลั้นครับผมกันไปก่อนครับ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ปลาแล้วครับผม
สัวขนาด
เอาแล้วครับ ผมคิดว่ามันคงจะเป็นปูม้าแน่นอนครับ
ละ
พี่เอกโ
เฮ้ยย้ำให้นี่
ดนกีบแล้วครับตอนนี้ มัน ถ้ามันอยู่ลึกๆก็อย่าเอายากหน่อยนะครับผม
โอ้โห ผมไม่ยอมแน่ครับเพราะมันกี่ผมไปแล้ว ผมจะจง จัดการมันไป ตัวนี้มันยอมแน่ไหม ไอ้ยมือได้อะ มันรอใส่เลยนะครับ มันแบบฟังอย่างสักอย่างครับ รอใส่ยังงัวสวกนะครับ
มาแล้วเฮ้ยอุล่า
ไปปนปุ่นละ
นี่ไหน
สูดออกเซฟ
อ่านอยู่อ่ะ
มันเตียวไปข้างบนเนี่ย ไอ้นี่เฮ้ย ไปแล้วครับมันรุดแล้วนะครับ
มันก็ข้างที่จะไว้หน่อยนะครับ ปูพวกนี้ครับ
เสียงเลยครับ มันจูหนีบผมแล้วมันก็ไปครับ โอ้ท่อเกือบไป มันต้องอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะตามล่ามันอยู่ครับ เกมครับผม นี่ มันหักลักหนีพอแล้ว หนีไปเลยครับผม
จองไว้
สต็อปก่อน